สวัสดีค่ะเด็กๆครูกิฟต์นะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูก็มีนิทานหนึ่งเรื่องมาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้นะเป็นเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาชื่อว่าเดวิดค่ะ แต่ว่าคุณครูประจำชั้นของเดวิดเนี่ยก็มักจะบอกเดวิดว่าเดวิดอย่าทำนู่น อย่าทำอย่างนี้นะคะ เอ เดวิดจะเป็นเด็กยังไงนะ และเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในโรงเรียนด้วยค่ะ เด็กๆอยากจะรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
Hi guys, welcome back to Pink Penguiny. Today I'll be reading to you David Goes to School by David Shannon. David's teacher always said, "No, David! No yelling, no pushing, no running in the halls." David, you're tardy. Sit down, David. Don't chew gum in class. David, raise your hand. Keep your hands to yourself. Pay attention. Wait your turn, David. I don't care who started it. David, recess is over. Shh. Again? That's it, mister. You're staying after school. David, have you finished? Good job, David. Yes, David. You can go home now. The end.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เดวิดคงจะสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆไม่มากก็น้อยเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดวิดก็ต้องได้รับผลของการกระทำของตัวเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าพอเลิกเรียนแล้วเนี่ยเดวิดก็ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ ต้องมาช่วยทำความสะอาดห้องเรียนให้สะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีอะไรที่เหมือนเดวิดบ้างหรือเปล่า หรือว่าไม่เหมือนกับเดวิดตรงไหน ก็ลองพูดคุยนะคะ กับผู้ปกครองแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปวิดีโอ David Goes to School นะคะ จากช่อง YouTube Emma Grace นะคะ ที่นำมาให้ใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูกิฟมีคำศัพท์นะ มาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะ คำศัพท์ vocabulary yelling yelling ตะโกน pushing pushing ผลักหรือดัน running running วิ่ง tardy tardy มาสายหรือชักช้า chewing gum chewing gum หมากฝรั่ง Raise your hand Raise your hand ยกมือขึ้น เหมือนเวลาเด็กๆ จะตอบคำถามหรือแสดงความคิดเห็น ก็จะต้องยกมือขึ้นนะคะ Pay attention Pay attention สนใจ ตั้งใจเรียนหน่อย Wait your turn Wait your turn รอคิว หรือว่าเข้าแถวค่ะ Recess is over. Recess is over. หมดเวลาพักแล้ว Again Again อีกครั้ง Have you finished? Have you finished? เสร็จหรือยังคะ?